สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม มวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุด วันนี้มาพร้อมกับเบอร์เรทอัปเดตล่าสุด เบอร์เรทอัปเดตล่าสุดนี้ได้จากเพจภานุพงษ์เจริญศรี เพจภานุพงษ์เจริญศรีกรุณาส่งเบอร์เรทให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรท เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบมาที่มวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งนะอเล็กยอดยุทธมวยไทย วันนี้เจอกับศิลาชัยดาบชาญกองปราบร้อยสอง อาเล็กเนี่ยสิบห้าจากฝรั่งเศสนะซ้อมอยู่สิงห์มาวิน ส่วนศิลาชัยเนี่ยสิบห้าจากนู่นเลยสงขลานะซ้อมอยู่สอเดชพันธ์ ฟอร์มล่าสุดอเล็กชนะน็อกยกสองคีเรียนออุดร ชนะน็อกยกสาม สมานน้อยเพชรภูมิมวยไทย แพ้คะแนนเพชรสามโคกเดชเพชรสีทองฟอร์มล่าสุดของศิลาชัย แพ้เพชรสามเพชรมวยไทยยิมแพ้มนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันสุดท้ายนะชนะน็อกยกสามเพชรโชกุลใต้เพชรบุรี เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่อาเล็กเนี่ยฝรั่งอันตรายนะคุณพ่อชอบมวยไทยมากๆบ้ามวยไทยศรัทธามวยไทยวันนี้ขอร้องทีมงานนะให้ย้ายอเล็กมาชกที่สังเวียนมวยไทยเจ็ดสี ต่อไปนี้จะได้เห็นอเล็กชกที่สังเวียนมวยไทยเจ็ดสีบ่อยขึ้นนะอเล็กเปิดเกมบู๊ดุดัน basic step มวยไทยนี่ขอบอกว่า ธาตุมวยไทยเนี่ยไม่เป็นสองรองใคร กระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยโอ้โหขอบอกว่าดีมากๆขณะที่ศิลาชัยเนี่ย ครบเครื่องนะเตะขวาต่อยขวาในเหนียวแน่นขาแลกขาลุยเข่าลอยดี ปัญหาของมวยคู่นี้นะ หงแดงมองว่าอเล็กเนี่ย step basic ของการชกมวยไทยเนี่ยเต็มเปี่ยมวันนี้ดูว่าอเล็กได้เปรียบเลทเปิดอเล็กต่อ ห้าสี่ นะวันนี้อเล็กต่อละ ห้าสี่ วันนี้เบียดบทเบียดบทอเล็กจะเบียดเฉือนชนะศิลาชัยดาบชาญกองปราบสนุก เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่คู่สองคู่สองเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนี้เจอแสงสอโชคมีชัยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วันนี้แสงนะเข้าเวรแทนเนี่ยเชิงเอกสิทธิ์กำนันจิรวัตร เด่นพยัคฆ์ยี่สิบเอ็ดจากสตูลนะซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรขณะที่แสงสอโชคมีชัยสิบเก้าจากพระแสงสุราช ซ้อมอยู่สอโชคมีชัยฟอร์มล่าสุดของเด่นพยัคฆ์สวยงามมากๆชนะนอกยกสองสิริโชคสอพงษ์อมร ชนะนอกยกสามวันวิเศษลูกบ้านใหญ่สุดท้ายชนะคะแนนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ ขณะที่แสงสอโชคมีชัยนะชนะนอกยกสองเพชรบัวขาวสิทธินายกเสรีแพ้นอกยกสองขุนสยามวอสังประภัยสุดท้ายชนะฤทธิชัย ครัวจิรพัฒน์ซีฟู้ด จังหวะฝีมือก็ต้องนี่เลยเด่นพยัคฆ์นะเตะ ขวาต่อยขวาหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยเข่าในเหนียวแน่น ขณะที่แสงเนี่ย ซ้ายนะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคม มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชอบไปที่จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว กระดูกมวยเบอร์มวยมองว่าดูดีกว่าเลทเปิดหน้าเด่นพยัคฆ์ต่อ สามสอง วันนี้ให้เข้าไปที่เด่นพยัคฆ์มองว่าเด่นพยัคฆ์ครบเครื่องกว่าหลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนนะแสงสอโชคมีชัย ได้เป็นผลสำเร็จ เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกก็น่าสนใจ มังกรทองเพชรเกียรติเพชรเจอเมาคลีพุ่มพันธุ์ม่วงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด มังกรทองนี่จากบุรีรัมย์นะปีนี้ยี่สิบหกขณะที่เมาคลีเนี่ย ยี่สิบสามจากกระบี่นะซ้อมอยู่เพชรสี่หมื่น มังกรทองนี่ซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรฟอร์มล่าสุดมังกรทองนะ แพ้น็อกยกสามพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ชนะเคลวาย ชนะน็อกยกสองเอ็กซ่าสจต้งปราจีน ขณะที่เมาคลีพุ่มพันธุ์ม่วง เสมอเอกลักษณ์สสมานกาเมนแพ้ฉลามดำสบุญมีฤทธิ์นะ สุดท้ายแพ้น็อกยกสองวินสิทธิ์เจเนม เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะนอกได้ในดีนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาศอกส่วนในนี่ถือว่าเป็นจุดแข็งนะ ถือว่าเป็นจุดแข็งของนักมวยทั้งคู่มังกรทองเนี่ย วันนี้เลทเปิดนะเสมอมังกรทองหงแดงมองว่ามังกรทองนี้นะ วันนี้ได้อุ่นเครื่องนะล่าสุดเนี่ยชนะนอกยกสองเอ็กซ่าสจโต้งปราจีนเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะวันนั้นชนะนอกยกสอง การชนะนอกยกสองเนี่ยทำให้มังกรทองสามารถชกได้ ภายในเวลาสิบวัน หลังจากชนะน็อกวันนี้นะมาชกวันที่สามสิบเอ็ด มาชกวันที่สามสิบเอ็ดนะ มังกรทองเนี่ย มุมมองของแดงมองว่าเหมือนกับเป็นการได้อุ่นเครื่องนะได้อุ่นเครื่องได้เตรียมความพร้อมได้เตรียมร่างกาย วันนี้นะวันนี้เบียดชนเบียดชน หงแดงมองว่ามังกรทองพร้อมกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ เมาคลีพุ่มพันธุ์ม่วงสนุกเลทเปิดเสมอมังกรทอง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่คู่เอก คู่เอกนี่ศึกล้างตานะ ฉลามดำนายกเอท่าสลาวันนี้เจอกับเพชรสยามจอพัทยา หนึ่งร้อยสิบเก้ากินช่างหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ฟอร์มล่าสุดของฉลามดำสิบเก้าจากนครศรีนะซ้อมอยู่สอโชคมีชัย แพ้เพชรสยามจอพัทยาแพ้นอกยกหนึ่งไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างวัน ชนะเพชรสังวานสอสมานกาเมน ขณะที่ เพชรสยามเนี่ยนะชนะฉลามดำนายกเอท่าสารา ชนะเพชรน้องเนยนกเขากมสิบเอ็ดชนะนอกยกสี่วุฒิกรสวนน้ำทานคีรี จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะฉลามดำนี่ขวาหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยถีบซ้ายวางขวา ในเหนียวแน่นเดิมที่ในฉลามดำเนี่ยเป็นมวยเข่าในอาชีพแต่ตัวเล็กพี่ตู่เลยปรับเปลี่ยนนะปรับแผน ปรับวิธีการชกให้ฉลามดำนัดต่อนัดไฟต่อไฟ ขณะที่ เพชรสยามเนี่ยซ้ายครบเครื่องแข่งซ้ายหมัดซ้ายศอกคมสรีระรูปร่างดี ในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้นะวันนี้หงแดงชอบไปที่เพชร สยามนะสิบไฟในรูปแบบมวยไทยห้ายกนี้ไร้พ่าย ตลอดปีหกหกที่ผ่านมาไม่เคยแพ้ วันนี้เบียดชนเบียดชนนะหงแดงมองว่าเพชรสยามเนี่ย ซ้ายยาวซ้ายยาวสรีระรูปร่างดี ฝีมือหลักเหลี่ยมเบียดคู่ขี้สูสีวันนี้ จะเบียดเฉือนชนะฉลามดำนายกเอท่าสลาเลทเปิดต่อรอง มวยคู่นี้นะเรทเปิดต่อรองเขาบอกว่าน่าสนใจมากๆนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคม เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบอยู่ตรงไหนก็จิ้มมวยรักมวยชอบได้ มาดูมวยรักมวยชอบมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่อเล็กยอดยุทธมวยไทย ชอบไปที่สเต็ป อาวุธมวยนะแกร่งทั่วแผ่น วันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะศิลาชัยดาบชานกองปรับสนุกเลทเปิดอเล็กต่อ ห้าสี่ คู่หนึ่งชอบไปที่อเล็ก ส่วนชอบสองนะหงแดงชอบไปที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล วันนี้มองว่าเด่นพยัคฆ์นะสรีระรูปร่างหลักเหลี่ยม ไอ คิว สรีระรูปร่างไม่ได้เป็นต่อแต่หลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดูดีกว่าแล้วพร้อมกว่าขณะที่แสงมาแทน แสงซ้อมรอโปรแกรมขณะที่แสงมาแทนเนี่ย รู้ตัววันอังคาร รู้ตัวประมาณห้าวันมองว่าการรู้ตัวห้าวันเนี่ย ถือว่าเป็นโจทย์หินนะเจอนักมวยเก๋าอย่างเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเนี่ย เลทเปิดเด่นพยัคฆ์ต่อ สามสอง วันนี้ชอบสอง ให้ต่อไปที่เด่นพยัคฆ์ ส่วนชอบสามมงแดงชอบไปที่ มังกรทองเพชรเกียรติเพชร วันนี้มองว่ามังกรทองเหมือนได้เคลื่อนไหวได้อบอุ่นร่างกายอ่ะ ดูว่าพร้อมกว่า วันนี้เข่าในนะ ตีได้ยันบุรีรัมย์เลยขีดวงตีเลยวันนี้มองว่ามังกรทองดูดีกว่าเลทเปิดมังกรทองเสมอนะ เลทเปิดมังกรเสมอมังกรทองหรือไม่ก็มังกรทองต่อ ห้าสี่ มังกรทองถ้าเป็นภาษาบอลก็คือขาวนะถ้าอยู่มังกรทองก็ต้องต่อ ห้าสี่ ถ้าอยู่เมาคลีก็อยู่เท่าไหร่ได้เท่านั้นอะไรทำนองเนี้ย <laughs> นี่คือ ชอบสามนะชอบไปที่มังกรทองชอบไปที่ความพร้อม ส่วนชอบสุดท้ายเลทเปิดต่อรองนะ เลทเปิดต่อรองราคาทั่วไปก็สิบเก้าสองฝั่ง วันนี้หงแดงชอบไปที่เพชรสยาม ชอบไปที่ซ้ายยาวชอบไปที่สรีระรูปร่าง ชอบไปที่การเจอมวยนะในรอบปีเจอมวยเบอร์ดีๆมาเยอะวันนี้เบียดชนเบียดชนไม่ได้เป็นรองนะ ไม่ได้เป็นรองฉลามดำเลยวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะฉลามดำในยกเอท่าสาราสนุก นี่คือคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดซึ่งถือว่าเป็นชอบสี เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดนะที่ยังไม่มีตัวช่วยแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการข้อมูลอัปเดตล่าสุดช่างก่อนชก ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีนี่เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลงพาง วันนี้พูดอย่างนี้พรุ่งนี้ก็พูดอย่างนี้ไม่มีเหลี่ยมสำหรับ เอฟ ซี หรือไม่ก็ไลฟ์เสร็จข้อไลฟ์สดข้อมูลทางตรงนะถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตสุดๆมาพร้อมกับเบอร์เรทวันนั้นมาพร้อมกับมวยวันอาทิตย์นะทั้ง พี พี ที วี และมวยไทยเจ็ดสีโอ้มาพร้อมเบอร์เรทความพร้อมมวยรักมวยชอบมีมาครบเลย เอฟ ซี สามารถติดตามได้วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่นะช่างก่อนชกไลฟ์สดข้อมูลทางตรงมวยวันอาทิตย์วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ